เมื่อวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เป็นประธานอ่านคำปราศัย ของแม่กองธรรมสนามหลวง และเปิดการสอบธรรมสนามหลวง ระดับนักธรรมชั้นตรี ประจำปี 2564 ณ สนามสอบวัดพระธรรมกาย นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระครูปริยัติกิจวิมล เจ้าคณะตำบลคลองห้า วัดตะวันเรือง ได้เมตตาให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้เข้าสอบด้วย ทั้งนี้วัดพระธรรมกายเปิดเป็นสนามสอบธรรมสนามหลวงของเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบจำนวน 354 รูป โดยมีพระกิชนะสุรเตโช วัดหนังราชวรวิหาร กองงานเลขานุการ รองเจ้าคณะภาคหนึ่ง มาตรวจเยี่ยมสนามสอบ พร้อมด้วยนายเดชาละลี และนางสาวณัฐพรแก้วช้าง ผู้แทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี ร่วมตรวจเยี่ยมสนามสอบด้วย สำหรับนักธรรมชั้นตรีกำหนดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 15-18 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 โดยวันที่ 15 ตุลาคม สอบวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม ส่วนวันที่ 16 ตุลาคม สอบวิชาธรรม วันที่ 17 ตุลาคม สอบวิชาพุทธ และวันที่ 18 ตุลาคม สอบวิชาวินัย วันนี้นะคะบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ ซึ่งท่านได้เมตตาเป็นประธานเปิดสอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ปีนี้การสอบธรรม ก็จัดการสอบธรรมอยู่ที่วัดพระธรรมกาย เพราะมีสถานที่ที่ กว้างขวาง เป็นระเบียบเรียบร้อย ในการสอบธรรมได้เป็นอย่างดี และก็ได้รับการอนุเคราะห์ ในเรื่องของสถานที่ และสิ่งอื่นอำนวยในการอำนวยความสะดวก ในการสอบธรรม สนามหลวงทุกๆปีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งปีนี้ก็มีจำนวนที่เข้ามาสอบธรรม นักธรรมชั้นตรี 354 รูปด้วยกัน ก็แบ่งส่วน โดยเฉพาะปีนี้ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ ที่ไม่ปกติ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของทาง ราชการ จึงมีการตรวจเช็คในการที่จะ เข้าสนามสอบมีการ ตรวจ ATK สำหรับผู้ที่เข้าสอบทุกๆรูปด้วยกัน การจัดสนามสอบ ก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยมีระยะห่างตามสมควรตามที่กำหนดของทางการทุกประการ ฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนา กับ ทางวัดพระธรรมกายที่ให้ความสนับสนุน ส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาในการสอบธรรมเป็นประจำทุกๆปี แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ด้วย ก็มีการจัดอะไรต่างๆซึ่ง ต้องอาศัยความ เป็นระเบียบรัดกุม เพื่อให้ถูกต้อง กับทางราชการที่ได้มีการกำหนด มาตรการต่างๆฉะนั้นในวันนี้ซึ่งเป็นการสอบธรรมในวันแรก สอบธรรมสนามหลวงวันแรก ก็จะสอบทำการสอบธรรมจำนวน 4 วันด้วยกันเหมือนกับทุกๆปีการสอบธรรมนี่ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะ ถึงว่าจะเป็นชั้นหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีก็มีความสำคัญเพราะเป็นเบื้องต้น ในการที่จะ ให้พระที่ท่านบวช ในพรรษาหรือภิกษุสามเณร ได้เข้ามาศึกษาอบรม เรียน ธรรมวินัยตามหลักสูตรที่ท่านกำหนดไว้ ในเมื่อบวชเข้ามาแล้วก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าได้มีการศึกษาเล่าเรียน หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นการสอบธรรมนี่ ที่ต้องให้มีการสอบ เป็นประจำทุกๆปีเพื่อเป็นการวัดความรู้ตามที่ ภิกษุสามเณรท่านได้ ร่ำเรียนมาในระหว่างพรรษา ก็จะได้ เป็นประโยชน์ กับตัวนักเรียนเอง อย่างหนึ่งเป็นการ สอบทวนความรู้ของเราที่ได้เรียนมา อันนี้ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าถึงจะเป็นระดับนักธรรมชั้นตรี ก็ มีความสำคัญคือเป็นเบื้องต้นในการที่จะให้ ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนต่างๆจะได้ รู้แนวทางในการที่จะไปประพฤติปฏิบัติ ในโอกาสต่อไป ฉะนั้น ในเรื่องของการศึกษานี่ทางครูบาอาจารย์ท่านจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าการศึกษานี่มันจะเป็นความเจริญของพระศาสนาเพราะว่าถ้าบวชเข้ามาแล้วไม่ได้มาศึกษาเล่าเรียนไม่ได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอน ก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แม้จะเป็นนักธรรมชั้นตรีเนี่ยก็จะดูถูกไม่ได้ เมื่อนักเรียนเข้ามาเนี่ยมาเรียนมาสอบเนี่ยจะต้อง ให้ความสำคัญให้ความสนใจ เป็นอย่างดี ถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ตั้งใจหรือถือว่าไม่มีความสำคัญแหมนักธรรมชั้นตรีจะไปทำอะไรได้คิดอย่างนั้นไม่ถูก เราต้องภูมิใจว่าถึงจะเป็นนักธรรมชั้นตรีเราก็ได้มาศึกษาเราเรียนถือว่าเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นบุญเป็นกุศล ที่เราได้เรียนได้ศึกษา